สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับช่องหนุ่มสามหมอกครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมา ตกปลากระทิงครับเหมือนเดิมครับ กับเบ็ดไม้ไผ่นะครับ วันนี้เอามา17หลังนะครับ มานิดเดียว วันนี้ก็จะมาหมายเดิมนะครับ หมายเดิมที่เราเคยมาตกนะครับ แต่ว่า น้ำมันหลากนะครับ น้ำมันหลากมันเปลี่ยนเป็น2เส้นแล้วครับตอนนี้ มาทางขวาเส้นหนึ่งแล้วก็ทางซ้ายอีกเส้นหนึ่งครับ เดี๋ยวนี้เราก็จะเล่นทาง ขวามือนะครับท่านผู้ชม ถ้ามีตัวติดแน่นอนครับเหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมเหยื่อไส้เดือน ครับเดี๋ยวรอชมกันนะครับว่าผมจะได้ตัวไซส์จัมโบ้เหมือนคราวที่แล้วหรือเปล่าแต่ว่าที่ไซส์จัมโบ้นั้น ข้างล่างนู้นนะครับไม่ใช่ตรงนี้ครับ นี่ติดบ้านเลยครับ เดี๋ยวลองตกดูครับเดี๋ยวเราไปดูหลังแรกกันนะครับท่านผู้ชม ดูหลังแรกเลยครับ โอ้รู้สึก เหมือนมีตัวนะผู้ชมนะเดี๋ยวต้องล้วงดูก่อนนะครับ ต้องล้วงดู บางทีมันติดไหมนะครับ เฮ้ยตัวนี้มีตัวท่านผู้ชม หัวหมาเลยตัวแรกเลย นี่ครับ เห็นไหม โอ้ มาซ้ำหมายเดิมนะครับมาซ้ำหมายเดิมได้ตัวอยู่ครับท่านผู้ชมเนี่ยแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ กินเข้าไปลึกมากเลยครับตรงนี้ ครับ กินเข้าไปลึกครับเดี๋ยวต้องเอาขึ้นฝั่งนะครับไปเอา ขอเบ็ดออกก่อนนะครับ ครับได้ไซส์ครับถือว่าหมานนะครับวันนี้เริ่มหมานละ หลังแรกนะครับ ข้างบนนี้มีอีก4หลังแล้วก็ใส่ไว้ข้างล่างนะครับ ผมไปเอา เบ็ดออกจากปากมันก่อนครับ หมานนะครับวันนี้ ตัวแรก ในตัวครับ ครับปลาธรรมชาตินะครับ ปลาธรรมชาติ ได้ครับตัวหมานนะครับหัวหมานนะครับตัวแรก มาแล้ว รอลุ้นหลังต่อไปนะครับ ครับเดี๋ยวดูหลังที่สองนะครับ นี่หลังที่สองผมจะเอาใบไม้นะครับขอดไว้แบบนี้นะท่านผู้ชม เอาปลายมันขอดไว้ครับ บางทีเราจำไม่ได้นะครับว่าไว้ตรงไหน ครับ เนี่ยหลังที่สองนะครับ หลังที่สองจะมีตัวหรือเปล่า มีตัวหรือเปล่าครับ อุ้ยหลังที่สองไม่มีนะครับเหยื่อหมดนะครับ หลังที่สองเล่นเหยื่อเราหมดเลย ครับใครจะเอาสูตรผมไปใช้ก็ได้นะครับ สูตรตกปลากระทิงครับ ครับ จับขอเบ็ดนะครับที่มีเหยื่อนะครับแล้วก็ ตัวตะกั่วนะครับจับแล้วก็ยัดเข้าไปเลยครับ ยัดเข้าไปให้สุดมือนะครับ ไอ้ปลาพวกนี้มันชอบอยู่อย่างนี้นะครับ อยู่ในพงหญ้านะครับ ถ้ามีตัวนี้เรียบร้อยครับ น้ำแดงสวยมากนะท่านผู้ชม เสียดายบ้านผมไม่มีปลากดนะครับถ้ามีปลากดนี้น่าจะ ตกสนุกครับ ครับ จะเห็นหญ้าที่เรามัดไว้นะครับ งั้นจับไม่ได้ครับ ครับตอนนี้ก็มาดูเบ็ดแสนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เชือกฟาง สีฟ้านี่ครับ ไม่มีครับน่าจะเป็นดินนะครับ นะครับจะยัดลงไปแบบนี้ครับ ยัดลงไปแล้วก็ ทิ้งไว้เลย ครับมีหลายอันอยู่ครับ ดูด้านนี้ เหยื่อหมดครับอันนี้ เหยื่อหมด เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนครับ ไปดูหลังอื่นก่อนครับ ใส่ไว้เยอะมากเลย ครับเดี๋ยวไปดูผลงานเบ็ดแสนครับได้ตัวหรือเปล่า เหยื่อหมดครับ หลังนี้ ดูหลังนี้ครับ เหยื่อหมดอีกแล้ว สองหลังเหยื่อหมด เดี๋ยวไปดูด้านนี้ครับ มีตัวไหมมีตัวไหม นี่ครับเหมือนสายมันตึงๆนะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ สายตึงๆ สายตึงๆแล้วก็โอ้โหท่านผู้ชม ดูครับ หมานครับ หลังนี้ครับ สายตึงๆ ครับ บอกแล้วสายตึงๆ ได้อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ไซส์ใหญ่หน่อย นี่นะผู้ชม ผมใส่ไว้แถวพงหญ้านะครับ อันนี้เหยื่อหมดครับ เหยื่อหมด หลังนี้ว่าไงครับเอ้ยหลังนี้ โอ้ยังหมานะท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ครับ ได้อีกแล้วครับไซส์ใหญ่ครับ ใหญ่มาก สายตึงๆนะครับ เรียบร้อยโอ้โหหมานครับ แต้มที่2ครับ เดี๋ยวไปดูหลังนี้ครับ หลังนี้มีอีกหลังหนึ่ง ตึงหรือเปล่า ตึงหรือติด นี่ดึงไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวต้อง ลงไปงมดู สายใหญ่ครับท่านผู้ชม นี่ครับใส่ใกล้ๆกันเลย ใส่ใกล้ๆกันเลย ตอนนี้เหยื่อหมดครับ เหยื่อหมด ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาใส่ หลังอื่นครับ หลังนี้อีกหลังหนึ่ง นี่น่าจะติดครับ ไม่รู้ว่าติดปลาหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปดูครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ พอได้ตัวนะครับท่านผู้ชม พอดีฝนมานะครับ ฝนกำลังมา น้ำก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ นี่ครับ โอ้นี่ครับท่านผู้ชมครับปลานะครับ วันนี้ ที่ได้นะครับ พอได้อยู่นะครับ วันนี้ ปลากระทิงครับ หมายเดิมแล้วก็เพิ่มเติม วันนี้ได้ปลานี้ด้วยนะครับ ที่บ้านผมเรียกว่าปลาหัวหนุ่มนะครับท่านผู้ชมเป็นปลาเนื้ออ่อนนะ ตัวใหญ่นี่ประมาณ4 นิ้วนะครับแต่นี้ได้ตัวเล็กนะครับ ปลาเนื้ออ่อน ไม่รู้ว่าที่อื่นเรียกว่าปลาอะไรนะครับปลาตัวนี้ครับ เนื้ออร่อยมากครับ เป็นปลาเนื้ออ่อน โอ้นี่ครับผลงานของเราวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ปลากระทิงครับ ไซส์ใหญ่อยู่นะครับไซส์สวย ได้ไม่เยอะนะครับพอดี ฝนมานะครับ ฝนเริ่มมาแล้ว ครับกล้องมัวครับ ครับ ไซส์ใหญ่ครับไซส์กำลังสวยนะครับ ครับ ยังไงก็ ชอบคลิปหนุ่มสามหมอกอย่าลืมติดตามด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ ครับ ขอบคุณครับ